สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณมนทิรา CEO บริษัทไทยบ้านทีวีนะคะ ที่เป็นเมียเก่า เปิดแชทเดือดเลยค่ะ ทักเคลียร์กับผู้ใหญ่เหมียวนะคะ ในปมของการแย่งผัวแล้วก็ร่ำไห้บุกไปถึง บึงกาฬค่ะ เพื่อที่อยากจะเอาผิดวินัยกับผู้ใหญ่เหมียวนั่นเองนะคะ เห็นที่ว่าเรื่องราวนี้ค่ะ จะยืดเยื้อแล้วก็บานปลายอย่างหนักเลยนะคะ รวมถึงดุเดือดมากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีที่ทนายตั้มหรือว่าทนายษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รับการขอให้ช่วยว่าความจากคุณมนทิรา CEO บริษัทไทยบ้านทีวี ถึงกรณีที่สามีเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานกว่า 10 ปี แล้วก็มีลูกด้วยกัน 1 คนนะคะ แอบไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทย ก่อนที่จะออกมาก่อนที่ต่อมาทางด้านของคุณแม็กรักแท้เองเนี่ยก็เป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งเนาะเจ้าของบริษัทรักแท้เอนเตอร์เทนเมนต์ออกมาชี้แจงยืนยันว่าเรื่องราวนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็คือชี้แจงในส่วนของตัวเอง ทีนี้ค่ะคุณแม็กรักแท้เนี่ยเป็นอดีตนักร้องลูกทุ่งใช่ไหมคะเขาเนี่ยระบุว่าตนเองแล้วก็ภรรยาใหม่ก็คือผู้ใหญ่เหมียวเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านคนดังแห่งบึงกาฬนะคะ ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยก็โสดแล้วก็คบหาดูใจกันแต่บอกเลยว่าไม่ได้ไปแอบจดทะเบียนแต่อย่างใดนะ อย่างที่โดนกล่าวหาค่ะ พร้อมกับยืนยันว่าเขาเองแล้วก็ภรรยาเก่าเนี่ยมีการเลิกรากันแล้ว ซึ่ง คนที่ถูกทิ้งเนี่ยก็คือตัวเองนี่แหละ ไม่ใช่ผู้หญิงอย่างที่กล่าวอ้างนะคะ ด้วยเหตุผลที่ลูกผู้ชายทุกคนรับไม่ได้ แล้วตัวอดีตภรรยาก็รู้ดี ในขณะที่ผู้ใหญ่เหมียวค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ยืนยันเช่นกันนะคะ บอกว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่มีทางที่เลือกจะเอาชีวิตที่สร้างมาไปแลกกับเรื่องผิดศีลธรรมอย่างแน่นอน ขอให้แฟนคลับเนี่ยเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจเธอด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ ได้มีการเปิดเผยแชทข้อความคุณมนทิรา CEO บริษัทไทยบ้านทีวี ส่งหาผู้ใหญ่เหมียวค่ะ ก่อนที่มันจะเป็นประเด็นดราม่านี้มานะคะ พบว่ามีการติดต่อเพื่อที่อยากจะขอเคลียร์กัน โดยมีข้อความระบุค่ะบอกว่า พี่เนี่ยจะเข้าไปเคลียร์เรื่องสามีของพี่ และเรื่องที่คุณเข้ามานอนในบ้านพี่ ถ้าหากว่าผู้ชายบอกว่าเลิกกับพี่แล้ว ทุกอย่างพี่มีหลักฐานหากเขาเลิกกับพี่ เขาควรพูดกับผู้ใหญ่และให้เกียรติแม่พี่ ในเมื่อผู้ใหญ่ไม่รับรู้ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เลิกกับการเป็นสามีภรรยากัน หนูกับสามีพี่อยู่ในฐานะอะไรคะ แต่ว่าทางผู้ใหญ่เหมียวค่ะ เมื่อไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเธอเองก็ไม่ได้มีการตอบกลับแต่อย่างใดค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ เพื่อนสนิทของทางผู้ใหญ่เหมียวเองนะคะ เล่าบอกว่ารู้จักกันมานานละ แล้วก็เป็นคนที่น่ารักนิสัยดีด้วยพูดเพราะรักวัฒนธรรมบ้านเกิด เวลาคบหากับใครเนี่ยผู้ใหญ่เหมียวเองก็จะพามาให้เพื่อนเนี่ยรู้จัก แล้วก็พามาให้เพื่อนสแกนให้นะคะ ซึ่งผู้ใหญ่เหมียวเองเนี่ยก็พาคุณแม็กมาให้เพื่อนรู้จักเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2564 ก็คือปีที่แล้วนะคะ ทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันตอนที่ผู้ใหญ่เหมียวได้มีการ โพสต์ขายนาฬิกา แล้วในส่วนของคุณแม็กเองเนี่ยทักมาซื้อจนเริ่มมีการติดต่อพูดคุยกันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะรู้ว่าเขาเองเนี่ยเลิกกับภรรยาเก่าแล้วตั้งแต่ต้นปี 2564 พอมันเกิดเรื่องปุ๊บ ก็อยากที่จะให้กำลังใจเพื่อน แล้วก็อยากจะบอกสังคมให้ฟังความทั้งสองด้าน ฟังหูไว้หูด้วย ทางด้านของลูกบ้านค่ะ ในพื้นที่ที่ดูแลของผู้ใหญ่เหมียวนะคะ ก็มีการเล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าทราบเรื่องเพราะว่าเป็นข่าวนี่แหละ แต่มองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว จะไม่ส่งผลต่อหน้าที่ของผู้ใหญ่เหมียว แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ใหญ่เหมียวเองก็ดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดี ทำงานดี พัฒนาผู้เป็นลูกบ้านที่ดีอย่างนี้นะคะ ก็คือดูแลลูกบ้านดีแหละค่ะ เป็นที่รักของลูกบ้านนะคะ กระทั่งล่าสุดค่ะ คุณมนทิรา CEO บริษัทไทยบ้านทีวีนะคะ พร้อมด้วยทนายตั้มได้มีการนำหลักฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของอดีตสามี แล้วก็ผู้ใหญ่เหมียวเนี่ยไปยื่นต่อผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬค่ะ เพื่อที่อยากจะให้ตรวจสอบเอาผิดทางวินัยกับผู้ใหญ่เหมียวนะคะ เพราะ เชื่อว่าเป็นการคบซ้อนอย่างแน่นอน ตอนที่ยังคบกับCEO อยู่นะคะ ก็คือสาวคนนี้นะที่มาฟ้องร้องอะเนาะ อีกทั้งเธอเองค่ะยังได้เปิดเผยทั้งน้ำตานะคะ บอกว่าอดีตสามีเนี่ยมักจะมีเรื่องชู้สาวอยู่บ่อยครั้งเลย แต่ไม่คิดว่าครั้งนี้เนี่ยจะกล้าถึงขั้นไปจดทะเบียนสมรสนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าเรายังไม่ได้มีการเลิกรากัน อย่างที่ฝ่ายชายเนี่ยได้มีการพูดเอาไว้ค่ะ เพราะเขาเนี่ยก็ยังมาหาเธออยู่ มานอนด้วยกันอยู่ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกล้าที่จะออกมาพูด ซึ่งตนเองเนี่ยก็บอกว่าเสียใจเพราะอยู่กันมา 13 ปี แม้จะไม่ถูกต้องไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม ก่อนที่เธอจะมีการทิ้งท้ายนะคะว่าที่เขาโพสต์ว่าเลือกคู่ผิดจะคิดจนวันตาย หากเลือกคู่ถูกจะมีความสุขจนวันตาย คุณทน 13 ปีที่รอวันตายกับเราเหรอ ใช่ไหม นอกจากนี้ค่ะ ทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็ยังได้มีการเหมือนเปิดเผยค่ะ บอกว่าได้มีการพูดคุยกับทั้ง3คน ซึ่งคุณแม็กรักแท้เนี่ยยืนยันว่าได้มีการเลิกรากับอดีตภรรยาไปแล้ว แล้วก็มีคลิปเสียงเป็นหลักฐานว่ามีการตกลงเลิกกันระหว่างที่คบกันด้วย คือระหว่างที่เคยคบกันนะคะ ตนเองเนี่ย เคยขอให้อดีตภรรยาไปหย่ากับสามีต่างชาติ แล้วอีกฝ่ายเนี่ยไม่ทำให้ต้องอยู่กินกันโดยที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรส แล้วก็มีลูกกัน1คนนะคะ ทางนี้ค่ะผู้ใหญ่เหมียวเนี่ยระบุว่าก่อนที่จะจดทะเบียนสมรสตัวเองเนี่ยมีสติครบถ้วน เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ คิดดูดีแล้วจึงตัดสินใจ ยืนยันว่าไม่ได้ไปแย่งใครมาอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณมนทิราเองเนี่ยก็ยังได้ยอมรับอีกค่ะว่าคลิปที่ฝ่ายชายอ้างว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะว่ามีคลิปเสียงอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมีอยู่จริง คลิปเต็มๆเนี่ยมีทั้งหมด 19 นาที แต่ที่ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นคลิปที่ตัดมาสั้นๆ แล้วก็เป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะงานนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างงัดหลักฐานออกมานะคะ แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันดุเดือดมากจริงๆค่ะ เรามารอดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วบทสรุปเนี่ยคืออะไรกันแน่นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม